ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangponShare นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ทำ YouTube นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ในการเป็น Content Creator นะคะ ว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้าง จริงๆเราก็เคยทำไปแล้วนะคะ แบบตั้งนานแล้วอะแล้วก็จริงๆช่องนี้นะคะ ช่อง YouTube นี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ คือบอกก่อนว่าตอนที่เราเริ่มต้นทำช่องนี้แรกๆอะเรามีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นทุกคน แล้วเราเนี่ยก็ทั้งถ่ายนะคะ ทั้งตัดต่อทำปกคลิปทำทุกอย่างในโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว แต่ว่าพอเราช่องเราเนี่ยเริ่มเติบโตมากขึ้นนะคะ เราก็เลยอยากได้แบบคุณภาพที่มันดีขึ้นนะคะ เราก็เลยใช้เงินจากการที่เราเนี่ยหารายได้มาจากการเป็น Content Creator หรือว่าทำ YouTube นี่แหละ เอามาซื้ออุปกรณ์นะคะ ในการต่อยอด โอเค เดี๋ยวมาเริ่มจากอย่างแรกกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือนี่เลยทุกคนโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าตอนนี้ช่องของเราจะเติบโตแล้ว เราเริ่มมีกล้องแล้วนะคะ เราก็ยังใช้โทรศัพท์อยู่นะเพราะเวลาที่เราไปที่ไหนนะคะแล้วแบบเราไม่สะดวกเอากล้องตัวใหญ่หรือแบบเราไม่อยากพกอะไรพลุงพลังนะคะ เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่เลย นี่ขออวดเคสก่อน เคสน่ารักไหมเคสจะเป็นแบบว่าเคสลายดอกไม้นะคะ นี่น่ารักมาก ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เดี๋ยวปอนแปะพิกัดนะคะ ไว้ตรงตะกร้าเลย ซึ่งโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะคะ บางรุ่นเนี่ยก็คือคมชัดซะยิ่งกว่ากล้องอีกทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อยากบอกคนที่อยากจะเริ่มต้นทำนะคะ อยากจะเป็น content creator อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดอยากทำมาทุกคนเริ่มได้เลย เราเชื่อว่าหลายๆ คนหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยมีโทรศัพท์กันอยู่แล้ว จะเป็นรุ่นอะไรเนี่ย ถ้าอยากทำนะคะ หยิบขึ้นมาถ่าย หยิบขึ้นมาทำได้เลย เพราะตอนที่ปอนเริ่มต้นเนี่ย ปอนก็เริ่มต้นจากตอนที่ตัวเองไม่พร้อมนะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือนี่ก็จะเป็น iPad นะคะ iPad เนี่ยเราก็จะเอาไว้สำหรับการทำปกคลิปนะคะ ก็คือเราใช้ทำปกคลิปทำ element ต่างๆทำลูกเล่นอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักนะคะ เราก็จะวาดใน iPad หรือแบบว่าทำแอนิเมชันแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ เราก็จะแบบใช้ iPad เลย แอปหลักๆนะคะ ที่เราใช้ในการวาดรูปทำปกคลิปนะคะใน iPad ก็คือจะมี Procreate นะคะ แอปตัดพื้นหลังเนี่ยเราก็จะใช้เป็น Magic Eraser ส่วนพวกตัดต่อวิดีโอแบบว่าสั้นๆนะคะ ตัดต่อวิดีโอแบบเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็น CapCut นะคะ แล้วก็ VLO แล้วก็แอปทำฟอนต์ต่างๆนะคะ เราก็จะใช้ของ Phonto ก็คือแบบมีฟอนต์ให้เลือกเยอะมาก อย่างต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะมีความจริงจังขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือเราเนี่ยเริ่มมาตัดนะคะใน MacBook นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเคส MacBook นะคะ ที่เราชอบมาก ก็จะเป็นเคสหนังลายถักนะคะ ทุกคนอย่างนี้คือน้องน่ารักมากแล้วกว่าเราจะเจอร้านเคสที่ถูกใจนะคะ ทุกคนคือยากมากเราแบบสืบเสาะค้นหาจนเรามาเจอร้านนี้แบบเป็นเคส MacBook ที่ถูกใจเราที่สุด พอเราเริ่มโตใช่ไหมช่องของเราเริ่มเติบโตมากขึ้นเราก็เลยต้องจริงจังนะคะ ก็เลยแบบซื้อตัว MacBook มา ซึ่งมันก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ราคามันก็อาจจะแบบสูงนิดนึงเลยเนาะแต่สำหรับเราอะเราซื้อมาทำงานนะคะ แล้วเราก็อยากได้คุณภาพที่แบบมันดีไปเลยอะเพราะฉะนั้นสำหรับเราอะมันคุ้ม แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าอาจจะงบไม่ได้ถึงนะคะ ก็สามารถตัดต่อแบบใน iPad นะคะ หรือในโทรศัพท์ไปก่อนก็คือตัดได้เหมือนกัน แต่อันนี้คือเราอยากได้แบบจอที่มันใหญ่แล้วเราก็อยากได้แบบความจริงจังความเข้มข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เราก็เลยใช้เป็น MacBook นะคะ ซึ่งเราก็ใช้เป็น MacBook Air อยู่นะ ยังแบบไม่ได้เป็น Pro เพราะว่า budget เราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเอา Pro มาใช้ โอเค อย่างต่อไปนะคะก็คือนี่ อันนี้จะเป็นกล้องนะคะทุกคน กล้องตอนนี้นะคะ เราก็อันนี้เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ก็คือกล้อง Sony นะคะ ZV-E10 Mark II เขาก็จะเป็นกล้องแบบว่าเอาไว้ถ่ายแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่าที่เสียบกันลมมาให้ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยเราชอบมาก แล้วเราได้มานะคะใน rate ที่มันแบบมันคุ้มมากอะทุกคน คือเราไปงานงานหนึ่งมา แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นพอดีลด 50% เราก็เลยจัดมาเลยนะคะ แล้วพอมาลองใช้จริงๆอะเอ้ยทุกคนมันใช้ดีมาก ลูกเล่นคือเยอะมากๆ แล้วคือตัวเนี้ยถ่ายรูปสวยมาก เราก็จะเอาไว้ถ่ายแบบว่าถ่ายภาพปกคลิปนะคะ หรือว่าเวลาที่แบบมีรีวิวสินค้าเนี่ย เราก็เอาตัวนี้เนี่ยถ่ายสินค้าถ่ายภาพ คือถ้าเกิดใครแบบต้องการภาพสวยอะก็คือแบบตัวเนี้ยสวยมาก แล้วก็เหมาะกับสายถ่าย vlog นะคะ เพราะว่าน้ำหนักเขาก็ค่อนข้างเบาเลยนะ ก็สามารถ flip อะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ย ก็คือตัว body ทุกอย่างอะคือสวยมากอะอันนี้คือเราชอบมาก ก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราแบบมาทำคลิปแบบรีวิวจริงๆ จังๆ ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าเกิดใครอยากรู้ หรือแบบอยากดูภาพจากกล้องตัวนี้นะคะ โอเค กล้องตัวต่อไปนะคะ ก็คืออันนี้เลยที่เราถ่ายอยู่ทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าเราเนี่ยใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราใช้ตัวนี้ก็คือเราใช้กล้อง Osmo นะคะ น้อง DJI Osmo ซึ่งก็เป็นกล้องที่แบบว่าเราชอบน้องตรงที่น้องเนี่ยขนาดเล็กนะคะ กระทัดรัดน่ารักแล้วก็ภาพสวยมาก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพเสียง คือภาพเราจะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีแบบเสียงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นไมค์ตรงนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นไมค์นะคะของ DJI เหมือนกันนะ เราก็จะแบบเก็บซ่อนไว้ในเสื้อตัวนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ผมปิดแค่นี้ทุกคนเป็นไง ความลับครีเอเตอร์ อย่างต่อไปอันนี้คือได้มาแบบสดๆร้อนๆอีกเหมือนกันทุกคนก็คืออันนี้จะเป็นไฟเซลฟี่นะคะ หรือว่าที่หลายคนเรียกว่าไฟ influ อันนี้จะเป็นของ Ulanzi นะคะทุกคนนี่ นี่เห็นไหมคือหน้าจอเขาก็จะแบบบอกรายละเอียดข้างหลังแล้วที่เราชอบตัวนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาปรับไฟได้แบบหลายสีมากแล้วก็ปรับไฟได้หลายระดับอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือปรับได้แบบหลายสีอ่ะอันนี้จะเป็นสีชมพูเห็นไหมนี่อันนี้จะเป็นสีส้มคือเราสามารถเลือกสีได้เลยคือแบบสีเฉดสีคือเยอะมากแล้วก็ปรับระดับไฟได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นระดับแบบมากสุดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟเบาสุดคือเราสามารถเลื่อนปรับได้เลยอ่ะแล้วก็น้องนะคะก็สามารถเอามาหนีบกับโทรศัพท์อย่างนี้นี่แล้วก็เนี่ยเราก็สามารถจับถ่ายเซลฟี่ได้เลยแล้วก็เอามาใส่กับกล้องได้ทุกคนเหมาะกับกล้องที่ไม่มีแฟลชนะคะอย่างกล้องของเรากล้อง Sony ตัวนี้ก็คือเขาแบบไม่มีแฟลชเนาะเราก็สามารถเอาอุปกรณ์เสริมเนี่ยมาใส่เพิ่มได้นี่เขาก็จะได้เป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้น่ารักไหมเวลาที่เราอยากจะถ่ายรูปแล้วก็เปิดตัวนี้นี่เห็นไหมเขาก็จะได้แบบนี้คือมันสวยมากแล้วก็อย่างต่อมาทุกคนก็คืออันนี้จะเป็นขาตั้งกล้องอันนี้คือมันแบบมันดีมากสำหรับเราทุกคนคือน้องจะเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้แล้วก็สามารถยืดได้แบบยาวมากอ่ะนี่เห็นไหมคือยืดยาวมากแล้วตรงข้างล่างตรงเนี้ย เขาก็จะเป็นขาแบบนี้ นี่แล้วก็ตั้งทุกคนแล้วคือน้องเขาตรงเนี้ยเขาก็จะมีแบบนี้แล้วก็จะมีที่แบบให้ใส่โทรศัพท์อย่างเงี้ยคือเราจะใช้เป็นขาตั้งกล้องหรือว่าจะใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้แล้วก็คือพับเก็บง่ายมากนี่ เนี่ยก็คือพับแล้วก็เหลือแค่เนี้ยทุกคนแล้วคือน้ำหนักเบาเบามากคือพกพาไปไหนก็คือสะดวกตรงนี้เขาก็จะมีรีโมทด้วยนะให้เราเนี่ยแบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือว่ากล้องของเราเวลาที่เราพกตัวนี้ไปก็คือตัวเดียวจบเลยทุกคนเป็นได้ทั้งไม้เซลฟี่นะคะหรือว่าจะเป็นขาตั้งกล้องก็คือได้หมดเลย เนี่ยอย่างต่อไปก็คือตัวนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นของแบบของ Sony เนาะก็คือเราซื้อมาคู่กับตัวนี้ตัวกล้อง เป็นขาตั้งแบบเนี้ยเป็นไตรพอดมั้งที่เขาก็จะมีให้ติดแบบอย่างนี้นี่ทุกคนเราก็แค่ทำอย่างเงี้ยแล้วเราก็ฟลิปกล้องมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถือถ่ายทุกคนคือมันแบบสาย vlog สาย influ แล้วก็เขาก็มีแบบพวกฟังก์ชันต่างๆตรงนี้ให้เรากดจากตัวนี้ได้เลยคือไม่ต้องแบบไปยุ่งอะไรกับกล้องอันนี้ก็จะเป็นกดถ่ายรูปหรือว่ากดถ่ายวิดีโออย่างนี้แล้วก็มีแบบซูมอะไรเงี้ยต่างๆอันนี้ก็คือเอามาใช้กับกล้องใหญ่นะคะคือมันดีมาก
โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ แบบจริงๆจังๆนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ หรือว่าใครอยากรู้เคล็ดลับเทคนิคอะไรต่างๆ เกี่ยวกับช่องเรา ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ได้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย